สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำข้อสอบครูผู้ช่วยเกี่ยวกับร้อยละและเปอร์เซ็นต์เนาะ วันนี้มีโจทย์ข้อเดียวนะคะ มาดูโจทย์กันค่ะ ปิดราคากระเป๋าไว้ 4,000 บาท ลดให้ผู้ซื้อ 20% 20% ของราคาเนาะ และยังคงมีกำไรอีก 900 อยากทราบว่าราคาทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ราคาที่เราขาย แล้วก็มาลบกำไรจะได้ราคาทุนใช่ไหมคะ ราคาที่ปิดไว้คือ 4,000 ลดให้ 20% เรามาหาก่อนว่า ไอ้ลด 20% เนี่ยมันคือกี่บาทล่ะ 20% คือเท่าไหร่คะ 20% ก็คือ 20 ส่วนเท่าไหร่เอ่ย 100 ถูกไหม 20% ของ 4,000 คูณ 4,000 แล้วเราก็มาคิดเลยว่าไอ้ 20% ของ 4,000 คือเท่าไหร่ 0 ตัด 0 0 ตัด 0 ใช่ไหมคะ 2 4 8 0 2 ตัวก็คือ 800 แสดงว่าปิดราคาไว้ 4,000 เนี่ยจะลดไป 800 เราก็มาเขียนเนาะ ราคาขายก็คือ 4,000 ลบ 800 ถูกไหมคะ จะเท่ากับ 3,200 แสดงว่าราคาที่เราขายไปเนี่ยได้ 3,200 แต่ขายไป 3,200 เนี่ยยังคงมีกำไรอีกเท่าไหร่คะ 900 อยากทราบราคาทุนเราก็เอาราคาขายเนี่ยไปลบกับอะไรคะ กำไรแล้วเราจะได้ต้นทุนถูกไหม เราก็เอามาตั้งเลยก็คือ ราคาทุนจะเท่ากับอะไรคะ ก็คือ 3,200 ลบกับกำไรคือ 900 เท่ากับเท่าไหร่คะ 3,200 ลบ 900 ก็คือ 2,300 นี่คือราคาทุน ถูกไหม ข้อไหนคะ ข้อขอไข่ ทำได้ไหมคะ คิดง่ายๆเลยเนาะ ไม่ต้องไปใส่สูตรอะไรมากมาย ต้นทุนเท่าไหร่ก็คือราคาขายลบกำไร ก็จะเป็นต้นทุนแบบนี้ พอได้ไหมคะ วันนี้เท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ